อืม อืม อร่อยจริง
อืม
วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นค่ะ ที่หัวหินซอย ห้าสิบห้า ชื่อร้านโทยามะนะคะ คนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมเครื่องดื่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันนะคะ ก็วิธีการสั่งนะ อันนี้ สี่เก้าเก้า นะคะ ก็จะมีเมนูมันจะเป็นเบอร์เบอร์ค่ะ เราก็บอกหมายเลขไปว่าเราจะเอาจำนวนเท่าไหร่นะคะ นี่ ด้านหน้า หนักๆไปที่แซลมอนค่ะ ก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลัง
นี่เขาปรับด้วย
ปรับด้วยปรับปรับ
แล้วก็มีจับเวลา
ขีดละร้อยเนาะ
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที
อันนี้เราจะน้ำน้ำเครื่องดื่มก็จะมีเป๊ปซี่กับน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็อันนี้ที่มาสิ่งแรกเลย สิ่งแรกเลย
อันนี้เป็นปลาแซลมอนเนาะ อันนี้เมื่อกี้เราสั่งไปทั้งหมดเป็นห้าชุด แต่ว่าเขาน่าจะรวมมา
แต่มันยังไม่มีวาซาบิมา
เดี๋ยวต้องรอก่อน
อืม อืม อร่อยจริง
อืม โอเค อ่า เดี๋ยวก่อนครับ คุณไม่รีวิวคุณกินก่อนเลย
ไม่อร่อยอ่ะ
<laughs> ห้ามให้ผมกินนะ
ขอวาซาบิค่ะ
ห้ามให้ตากล้องกินก่อน แต่ตัวเองนี่กินก่อนเลยนะ
ใช่มันยังไม่มีวาซาบิอะคุณอาจจะกินไม่ได้ไง
อ่า นี่มาเพิ่มมาครับ มีอะไรมั่ง
กิมจิ แต่ว่ากิมจิเขาจะเป็นแครอทเนาะ มันยังไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่อ่ะ
กิมจิดูเหมือนไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่เนาะ
อืม พี่สั่งไปสอง
แล้วก็
อันนี้ปลาหมึก
ปลาหมึก
เออขอกินหนวด
ปลาหมึกอะไรสักอย่าง
ปลาหมึกอะไรอะไม่รู้อ่ะ
แล้วก็มีเทมปุระ โอเค
แต่เนี้ยชอบเนาะ
อันนี้ยำ
ยำแซลมอน
ยำแซลมอนแล้วอันนี้ก็
อร่อยมาก นี่เป็นอาหารรอบที่สี่แล้วเนาะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่ก็ยำแซลมอนป่ะ
นี่เป็นตกค้างตกค้าง
ตกหาง โอเค ก็สรุปว่าดูแล้วน่าจะคุ้มค่าไหมครับคุณเชอรี่ คุณเชอรี่ปิดคลิปก่อน ผมก็อยากกินเหมือนกันไหม ปิดคลิปก่อน สรุปว่าที่ไหนอีกทีนึงข้างหลัง
โทยามะ
งานนี้จ่ายเองนะจ๊ะ
จ่ายเองนะจ๊ะ โทยามะสี่เก้าเก้าเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นตรงนี้ด้วยอ่ะ
เออโทยามะสี่เก้าเก้า
ไอศครีม
เห็นแล้วอ๋อมีไอศกรีมด้วยเหรอ
มีไอศครีมด้วย
อืม
อยู่ที่ซอยหัวหิน ห้าสิบห้า ใกล้ๆกับเมื่อเมื่อเช้าที่เราไปกินไก่ทอดกับ
ตรงตลาด ตลาดอะไร
ตลาดตลาดน้อย ตลาดน้อย
เออประมาณนั้นก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ยังไงก็ลองมา อันนี้ต้องจองเวลาก่อนเนาะ
จองด้วยต้องจองก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน
ต้องโทรมาจองด้วยเพราะว่าโต๊ะมีจำกัด
ใช่ล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ บ๊ายบาย